ฟันผุเกี่ยวอะไรกับสมดุลเคมี สมดุลเคมีก็คือสภาวะที่ความเข้มข้นของสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้เวลาจะผ่านไป ส่วนฟันผุนะคะคือโรคในช่องปากประเภทหนึ่งที่พบได้บ่อยมากและยังเป็นปัญหาเรื้อรังที่หากไม่รีบรักษาก็อาจจะลุกลามต่อเนื่องไปจนถึงโพรงประสาทและรากฟันซึ่งทำให้เกิดความยุ่งยากหรือต้องถอนฟันไปเลยเพื่อลดผลกระทบต่อฟันซี่อื่นค่ะ ฟันผุเกิดจากหลายกรณีแต่หนึ่งในกรณีนั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับสมดุลเคมีค่ะซึ่งสาเหตุนั้นก็คือการสูญเสียแร่ธาตุจากสภาวะกรดในช่องปากเกิดจากสภาวะการเสียสมดุลระหว่างการสูญเสียแร่ธาตุและการคืนของแร่ธาตุในโครงสร้างฟันโดยมีสภาวะการสูญเสียแร่ธาตุมากกว่าการคืนค่ะกระบวนการสูญเสียแร่ธาตุจะคืนแร่ธาตุในช่องปากนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะร่างกายของเรามีกลไกป้องกันทำงานอยู่กลไกนี้จะเกิดขึ้นบริเวณเคลือบฟันด้านนอกและเนื้อฟันที่มีลักษณะทางกายภาพเป็นรูพุนและท่อเล็กๆโดยมีเซลล์ช่วยส่งของเหลวผ่านท่อเหล่านั้นเพื่อผลักอนุภาคเล็กๆของอาหารเชื้อจุลินทรีย์และกรดออกไปจากโครงสร้างฟัน ร่วมกับการทำงานของน้ำลายที่มีแร่ธาตุคอยปรับสมดุลในช่องปากและคืนแร่ธาตุสู่ฟันตลอดเวลาเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปกรดที่เกิดจากแบคทีเรียที่ทำการย่อยอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลจะทำให้ช่องปากมีความเป็นกรดมากขึ้นสภาวะสมดุลในช่องปากก็จะเปลี่ยนไปจนเกิดสภาวะสูญเสียแร่ธาตุมากกว่าการคืนและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของฟันผุนั่นเองค่ะซึ่งพระเอกที่จะมาแก้ปัญหานี้นะคะนั่นก็คือฟลูออไรด์ค่ะฟลูออไรด์เป็นสารที่ได้รับการยอมรับจากทางการแพทย์แล้วว่าสามารถช่วยลดโอกาสในการเกิดฟันผุได้โดยฟลูออไรด์นั้นจะช่วยชะลอกระบวนการสูญเสียแร่ธาตุทำให้ฟันมีความทนต่อสภาวะกรดได้ดียิ่งขึ้นและช่วยเสริมสร้างกระบวนการคืนแร่ธาตุอีกด้วยค่ะสุดท้ายค่ะเราก็ไม่ควรลืมการแปรงฟันนะคะโดยการแปรงฟันค่ะควรแปรงทุกวันวันละสองครั้งเช้าหลังตื่นนอนและกลางคืนก่อนเข้านอนอย่างน้อยครั้งละสองนาทีแปรงทุกซี่อย่างละเอียดร่วมกับการใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ที่เป็นตัวช่วยสำคัญในการขัดขวางกระบวนการเกิดฟันผุของเราค่ะ